สวัสดีครับเจอเจอกันเช่นเคยนะครับคลินิกเกษตรอินทรีย์ วันนี้นะครับหลายหลายคนตั้งคำถามมานะครับสอบถามมาว่าปฐพีห้าดาวสูตรพิเศษสามพลังนะครับที่นะครับกระสอบเขียวๆที่เห็นหลายคนนะครับพี่น้องชาวสวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนนะครับที่นำไปใช้กันอย่างแพร่หลายปัจจุบันนี้นะครับมันคืออะไรกันแน่นะครับทำไมมันใช้ได้ผล นะครับต้องขอ นะครับตอกย้ำอย่างนี้ครับว่าปฐพีห้าดาวสูตรพิเศษสามพลังของเรานะครับเราต้องการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาเรื่องของดินเสียดินเสื่อมนะครับดินมีความเป็นกรดนะครับนอกจากนี้นะครับทำให้ในเรื่องราวของนะครับผลผลิตนะครับของพี่น้องเกษตรกรที่มัน ลดลงนะครับเราก็นะครับมีการสกัดสารอินทรีย์ที่มีความเข้มข้น นะครับสารอินทรีย์ที่มีความเข้มข้นนะครับซึ่งเรานะครับสกัดมาจากฮิวมิกฟูวิกและก็ตัวอะมิโนซึ่งนะครับจะมีการออกฤทธิ์ที่นะครับเร็วนะครับออกฤทธิ์เร็วพอๆกับเคมีแต่จุดเด่นของมันก็คือนะครับช่วยทำให้นะครับไปปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ให้สารอาหารนะครับที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตต่อการออกดอกออกผลของพืชนะครับได้อย่างรวดเร็ว นะครับนอกจากนี้นะครับยังไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานนะครับต่อโรคและแมลงต่างๆนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเราสกัดมาจากฮิวมิกฟูวิกแล้วก็ตัวอะมิโน นะครับซึ่งสารตัวนี้นะครับมันเป็นสารคีเลตที่นะครับทำให้นะครับพืชนะครับสามารถดูดซับนำไปใช้ได้นะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็ซึมเข้านะครับเซลล์พืชนะครับได้อย่างรวดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับตัวปฐพีห้าดาวสูตรพิเศษสามพลังนะครับซึ่งประกอบไปด้วยตัวฮิวมิกนี่เองที่ทำให้ สามารถไปปรับโครงสร้างดินจากดินแข็งดินแน่นนะครับทำให้ดินร่วนนะครับดินโปร่งดินพรุนนะครับแล้วก็ทำให้ดินทรายสามารถอุ้มน้ำไว้ได้นานขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับตัวฮิวมิกนะครับยังไปเป็นตัวที่จะไปปลดล็อกนะครับตัวธาตุอาหารต่างๆนะครับที่ตกค้างอยู่ในดินให้พืชสามารถนำกลับมาใช้ได้ นะครับนอกจากนี้แล้วตัวฮิวมิกนะครับยังจะเป็นตัวที่จะไปนะครับเสริมสร้างเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับได้อย่างรวดเร็ว นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟูวิกนะครับซึ่งนะครับในตัวฟูวิกนั้นนะครับยังจะนะครับเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพสูงในการปรับความเป็นกรดและด่างนะครับของดินนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับดินที่มีความเป็นกรดอยู่นะครับตัวฮิวมิกนะครับจะเป็นตัว buffer นะครับที่จะค่อยๆปรับนะครับไม่ให้นะครับเกิดแรงเหวี่ยงนะครับมากมายทำให้นะครับตัวของนะครับค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นตัว ฟูวิกจะเป็นตัวค่อยๆปรับค่อยๆปรับแล้วก็นะครับปรับได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้นะครับตัวฟูวิกเองยังจะเป็นตัวที่จะไปนะครับสร้างรากนะครับสร้างรากใหม่ขยายรากทำให้รากแข็งแรงก็จะมีผลต่อพืชทำให้พืชสามารถดูดเอาสารอาหารและธาตุอาหารนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับเรามีตัวอะมิโนนะครับซึ่งจะเป็นสารอาหารนะครับที่จะช่วยนะครับในการที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตเพราะว่าตัวอะมิโนนะครับเป็นตัวที่สร้างเซลล์ขยายเซลล์เร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลเร่งแป้งเร่งน้ำตาลให้กับพืชนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็วนะครับแล้วก็มีตัวจุลินทรีย์ที่เราเติมเข้าไปตัวไตรโคเดอร์มากับคีโตเมียมนะครับซึ่งจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องราวของการใบนะครับทั้งป้องกันและรักษานะครับโรคพืชต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือนะครับปฐพีห้าดาวสูตรพิเศษสามพลังของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากคลินิกเกษตรอินทรีย์แล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ